เรื่องนี้มีคนผิดอยู่แล้ว ธัญญ่าฝากคำถามถึง พีเค เข้าใจความรู้สึกโยเกิร์ต ธัญญ่า ธัญญาเรศ หนึ่งในพิธีกรร่วมรายการดังอยู่ด้วยกัน เผยหลังได้ดูรายการ ซึ่ง พีเค ปิยวัฒน์ พร้อมด้วยโยเกิร์ต ณัฐชาได้เปิดใจหย่า หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปี แล้วก็ได้แต่งงานกันมา สี่ ปี ท่ามกลางกระแสข่าวสะพัดว่าสาเหตุเพราะว่าฝ่ายชายขอมีโลกสองใบโดยธัญญ่ายอมรับว่าตกใจ ได้ดูในรายการก็รู้สึกตกใจ ไม่มองว่าเป็นอาถรรพ์ว่าพิธีกรจะต้องเลิกรากัน มองว่าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ละคู่ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะเลิกรากัน แต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องยอมรับแล้วก็ move on ไปตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอทั้งสองคน ถ้าเจอก็อยากจะให้กำลังใจทั้งคู่ โดยเฉพาะโยเกิร์ต เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงที่เจอปัญหาแบบนี้ แล้วก็คงรู้สึกเจ็บและช็อกมากเข้าใจว่าผู้หญิงก็อยากที่จะแต่งงานครั้งเดียว ไม่ใช่แต่งแล้วเลิก เชื่อว่าน้องเป็นคนเข้มแข็งมาก อยากให้ผ่านไปให้ได้ เช่นเดียวกันกับ พีเค อยากให้กำลังใจ แต่อยากจะถามด้วยว่าทำไมอะธัญญ่ายังบอกอีกว่าจากเรื่องที่รู้มามีคนผิดอยู่แล้ว แต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย เชื่อว่าเวลาและกำลังใจจากคนรอบตัวจะทำให้โยเกิร์ตแข็งแกร่งขึ้น และเชื่อว่าคนดีๆจะเข้ามาแน่นอน ส่วนคำว่าโลกสองใบธัญญ่ามองว่าสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปมาก ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคู่ หากยอมรับไม่ได้ก็ต้องจบที่การออกมาจากจุดนั้น แต่สำหรับตนเองเห็นว่าคู่รักมันก็ควรจะมีแค่สองคนเท่านั้น